สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะมื้อนี้จิพามาเบิงอัน ป่าเราอยู่ข้างๆเราสีล่องเลี้ยงแพะจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้มาดูบรรยากาศข้างสวนเราก่อนโอ้ทางนี้ก็ปลูกบักฮุ่งบักหอย โอ้ ปะนั่งคือจงไว้หลายแต่บักนาวซ้ำบักต้มเขียวหวานไหมโอ้มันแม่นต้มเขียวหวานหรือบักนาวนะ โอ้แต่ตายตายดู
ปลูกแล้วไม่อยากตัดเดี๋ยวบักนาวเลยเนาะ
บ่แล้วถูกแพงก็เอาไว้นี่แหละมันย่ำมันถูกกับมีย่ำกินกับมี โอ้ หวานมันต้มบักเขียวหวานเนาะ โอ้โห <laughs> บักนาวอีหยังพันหยังจังสันป่า
ลำทะเมนชัย
ดำทะเมนชัย
แป้นพิจิตรลำทะเมนชัย
เป็นพิจิตรลำทะเมนชัยแป้นคือแป้นพิจิตร
แป้นพิจิตรป้านั่งมาจากลำทะเมนชัย
เออ หน่วยตั้งแต่ลำต้น
50 ลูก
โอ้
ขนุนออกลูกแล้ว
<laughs> ขนุนออกหำแล้ว
ออกหำแล้ว
เออ
มันกำลัง
โอ้
ในสวนมีทุกอย่าง
ทางนี้ก็
ทุกอย่างที่ปลูก
ทางนี้ก็บ่อึด ปลูกนอกสวนก็มีเด้อค่ะ อันนี้ในสวนใกล้บ้านปลูกอยู่นอกสวนอีกบ่อึดบักพริกบักเขือ บักเขือเทศบักเขือเหย้ามีเบิด
มันโลนอ่ะสวนหน่วยใหญ่ค่ะ
จ้าโอ้ บักนาวหลายแต่ว่า จังซี่แล้วเขาเรียกว่าย่ำมีบ่อึดบ่อยาก อึบพุ่น
เออมันมักคน มักให้เอาใจ
แพะห้อง
เดี๋ยวดก
จ้า
บักครับ
งามขนาดเลย มันดกอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามันเขียวคือกันเลยทายแล้วมันมองบ่ค่อยเห็นแต่เขาบ่ไป
นี่จักน้อยก็เอายาเอา
บักท่านนี่ปะนางไว้จังใดนี่เนาะ
เนี่ย
กิ่งพวกนี้เอาไว้สองสาม
เอาไว้ก้อนเขียวบัดนี้มันเท่ากับคัดอีกแยกอีกแค่นึง
ให้มันใหญ่ซ้ำใดปะนาง
ให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่ซ้ำนี่ก็คัดได้แล้วนั่นซ้ำมัน
นี่ซ้ำนี่คัดได้แล้วพะนะ อันนี้เขายังให้น้ำอยู่บ่ป่าหรือยังไม่ให้เลยตะเทีย ปุ๋ย
ให้แล้วเท่านึง
ปุ๋ยอะไรนี่ให้ยัง
ยัง
โอ้ยังไม่เริ่มปุ๋ยเลย
ยังไม่เริ่มปุ๋ย
ต้องเอากิ่งออก
ก่อน นั่งแยกก่อน
เลือกกิ่งออกก่อนป้านางเอาไว้หลายบ่กิ่งนี่แต่ละต้นสองหรือสามป่ะ
สอง
ต้องเลือกกิ่งใหญ่ๆอวบๆไว้เนาะ
กินแข็งแรง
จ้าโอ้นะอวบใหญ่
อ้าวเอิ้นแม่ให้ยังไงเนี่ย
ต้นอวบใหญ่
อ้า
<laughs> ต้นพุทราเด้อจ้าพี่น้องพะนางเราปลูกพุทราน้ำได้ขายทุกปีทุกปี ปีนี้เอาออกไปหน่อยหนึ่ง
พ่อแม่ต้องห้องแห้ง
เอาออกไปหน่อยหนึ่งเพื่อสร้างโรงแพะห้องข้างในสิ ยานมันแลนออก
มันเป็นหุ่นน้อง
โอ
มันแลนห้นี
โอ้จูจูสวัสดีค่ะน้องแพะ <laughs> ว่าไงเสิร์ชมันเลยเบิ่งแพะ มาพี่น้องจ้ามาเลี้ยงแพะ
แกะลองแกะเอา กิน
โอ้สีโอ้สีสวยเนาะโอ้น่ารักมากเลยเบิ่งตีนมันนะเหมือนใส่ถุงเท้านะแพะนะ
อืม
ตัวเล็กๆน่ารักดีว่ะ มันดุไหมเนี่ยปะนางมันดุเหมือน
มาดูมันไม่กัดคนมัน
บ่อันมันมีเขาไหมมันนั่นบ่
ก็บ่นั่นดอกเอากิน
มันก็บ่เห็นคืองัวควายเด้เนาะ ปะนางตัวอันนี้มันจักเดือนนี่ปะนางตัวซ้ำนี่
4 เดือนนั่นตัวใหญ่
มันก็บ่แท้
ตัวใหญ่นี่ 4 เดือน
ตัวน้อย2 เดือน
มันก็บ่อยากแท้ปานใดเด้นี่
2เดือนกว่า
โอ้สีนะ
มันอยากแท้กินเองมากกว่าว่ะ
จ้ะ
อยากไปกินเอง
4 เดือนกับ 2 เดือนเนาะ
อืม
อืม
อันไหนตัวผู้ตัวเมียปะ
ตัวใหญ่ตัวผู้
ใหญ่ตัวผู้โอ้
อืม
ตัวผู้ซื้อเขามาจากบาทนี่ป่ะเป็นตัวผู้
มันอยากแท้กินเองมากกว่า
เหมือนกันตัวละ5,000
โอ้เขาขายเท่ากันเลยเตะ
เออ
โอ้หนูได้ยินเขาว่าถ้าอันตัวไหนเป็นพ่อพันธุ์มันจะแพงกว่าแม่พันธุ์
นั่นมันบ่นั่นมันต้องแท้กินเอง
มันแคะกินดีดีตัว
มันแท้กินเองได้
กิน
อืม
คนนั้นกินจนหลอนไหม
กระถิน โอ้เบิ่งเบิ่งนอกจากกระถินแล้วอีหยังอีกป่ะมันกิน
อืม จริงๆมันกินแต่กระถิน
ที่แต่กระถินเลยติ
อืมอย่างอื่นมันไม่กิน
เอ้าโอ้โอ้มันกินดังจับจับจับเป็นตาแสบ
อืม
แสบบ่ละ โอ้ยน่ะ เห็นมันโอ้มันเห็นกินเปลือกอันกระถินนะ
เออมันแหงกินเปลือกกระถิน
เปลือกอ่ะ
มันอ่อนนะส่วน
จ้า
มันชอบอ่อนๆ
เออ มันเห็นกินน้ำกิ่งน้ำเปลือก
อืม นี่ยังเสียมันแหงกินจนเบิดละนี่
คนละ5,000ว่าติเขาเอิ่นสายพันธุ์หยังกับบ่รู้เนาะ
อืม บ่รู้สายพันธุ์
อืม
แต่ว่าบักบุญว่าอยู่จังหวัดกาญน่ะมันมีหัวแดง
เออเขาว่ามีหลากหลายสายพันธุ์ที่ปะนางเขาบ่รู้จักนะใบมันยังไม่กินนะมันกินเปลือกก่อนนี่เปลือกน้ำต้น
อืม เขาบ่รู้ อ่า
ดีดีอย่างหนึงเนาะ
โอ้ยจะมันแทะดี
ดีอย่างหนึงเฮ
เสียงดังแกะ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 
อ่อนๆนั่งๆมันน่ะมันชอบ
บึงบึง
าบ่ได้ซื้อไอ้
เนาะ
บอกนั่นเดเนี่ยเลียมันยังมาแรงขึ้นยังแบบมันก็เลียขึ้นไปเลียแจ๊บแจ๊บ
เกียร์เรียกเกียร์
บ่มีหยังเสริมกว่านี้แต่ป่าหัวอาหารอะไร
ไอ้กับหัวอาหารกับสิซื้อหัวอาหารอยู่แต่ว่าหนึ่งตอนนี้ยังมาท่านได้ซื้อ
อันนี้ก็ว่าย้ำอยากย้ายปั๊บก็ย้ายง่ายเนาะเฮ็ด
ก็ยัง
อืม
แบบนี้เนาะ
เออการเฮาขยายเฮาก็ขยายได้ขยายเฮาก็เอาออกไปอีก
สูงส่ำนี้นี่พอดีบ่ปะนะคิดว่า
ไหม
พอดี
พอดีได้แม่นบ่ถ้าต่ำ
180
120นี่ดิได้บ่
บ่ได้อันนี้ขนาดถ้ามี150นี่ข้างหลังมึงนี่
ความสูงเตป้า
เนี่ย 150 ส่ำนี้แต่
มันไต่ออกได้เด้
มันไปออกได้แต่
ด้วยมันแผลมันขึ้นย่องย่องด้วย
เอาเต็มที่เอา180ซะเนาะ
นี่ละ180นี่ล่ะ
เออแมนอยู่ 180
อ๋อ 180
นี่ละ 180
200ถ้าเขามี
ถ้ารุ่นนี้นี่สบายเล่นบ่
เออประมาณนี้น่าจะปลอดภัย
เออ อันนี้บ่ที่เฮาบ่ต้องไปกังวลว่ามันอย่ามันนั่น
กระโดดมันกระโดด
มาตัดประตูไว้
งานมันห่าวมามันตื่นมัน
อืม
นั่นละ
ตกใจ
มันเมื่อนั่ง ตาจ้าเปิดไว้แบกอันนี้เขามามันลอยแลนพูดน่ะไปกินอันนั้นจิ๊บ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 วันนี้มื้อนั้นแล้วไปส่งเราไปหับน้องกาบ
อืม จ้า ดี
ลืมอัดประตูพูดอ่ะมันไปถ่ายอยู่ในบุญอ่ะบนบ้านพูดอ่ะ
โอ้ โอ้ดีมันไม่ไปถนนเนาะ
ว่าไปไหนเอิญแม่แม่อยู่นั่นนะเอิญ้
โอ
ต้องเรียกเราแม่แม่
โอ้ไปอยู่บ้านนู่นเลยวะที
เออพอมันขึ้นไปได้เนี่ยมันเต้นกระโดดทีเดียวเลยน่ะ
โอ้
โอ้นี่บ้านมันข้างๆกับที่นี่
เนี่ยแหละนี่แหละ แต่สูง
นี่แหละบ้านมัน
มันนอนอยู่ทั้งนี้เด้
มันบ่ได้สกปรกได้ฉี่มันแห้งคือจัง
สูงกว่า 180
แม่นแม่น
ขี่กระต่ายนี่เด้
ได้อยู่เนี่ย เบิ่งขี่เปิ้นคือยาลูกกรน่ะ
เอออันนี้
มันอยู่ ต้นใดล่ะ
จังไปอยู่เบิงอยู่ฟาร์มเขาน่ะไอเขา
อืม
ปูพื้นอัน
อืม
ปูนเบิดทั้งไต
อืม
เขากวาด ใส่ถุงไปใส่ให้เขาถ้าเขาขายเขาขายสอบละ40
อันนี้เลี้ยงสองตัว
บาท
อื
อืม
ม
เนี่ย
เอาแบบนี้ก่อนเฮายัง
โอ้ตัวจะได้กระสอบเนาะ
เออ
ค่อยปรับปรุงไป
ขายถือแต่เนาะ
เออ แต่ว่าเขาก็มีเป็นร้อยๆเนาะ
อันจังสีมันขึ้นได้ของมันสบายเลยติปะนาง
อุ้ยมัน แล่นเต็มมันโตนผุ่นโตนผุ่น
มัน บ่มื่นเต็นี่นะ
บ่แล้วตีนมันจัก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 คือหยังนี่
บ่มื่นจังซี่บ่มื่น มันมักจังซี่ล่ะแพ้
เบิ่งวัดเฮาล่ะเป็นสไลด์โพดเนาะบ่ขึ้นบ่ได้เด้นี่
จังซี่ล่ะ
เฮ็ดให้คนขึ้นน้ำได้แน่น่ะ อันใหม่อันนี้มันแตกเด้น่ะปะนางเนาะต้องหาไม้อันใหม่นะเฮามีทุน
เออ เออ มันว่าไปหยังมันก็นอนได้ของมัน
โอ้มันบ่ตำหยังมันติ
บ่นี่เนี่ยมันก็นอนมองนี่มองนี่
ปะนางบ่เฮ็ดไอ้ผ้าเขียวคุ้มแต่ที่เขาว่าคุ้มแมลงยุงอะไรกัดมัน
อุ้ยยุงมันขนหนาสนมันกัดมันไม่เข้า
อ๋อติ
มันบ่ได้ดอกขนหนาปานนี้
ชักหนูเห็นเขาทำอย่างดีเลยเนาะเขาคุ้ม
ขนมันหนา
บ่แม่นหนัง
อุ้ยบ้านเขายัง
บ่คือว่าเนี่ย
เออ
ติเฮาก็ลองเบิ่งไปก่อนเนาะ
ไปนอนเขาบ่ได้เฮ็ดดีขนาดนี้
อืม
อืม
ว่าแต่เฮ็ดโฮม
เอาปะนางอันนี้หาเดือนนี่คือมันเป็นบาวเต็มที่แล้วตินี่
เออถ้านี่มันซ่องได้เลยเด้นี่มันทับได้เลยเด้นี่ 4 เดือนนี่ตัวแม่ก็4
มันปะ เออ มันทับได้แล้ว
เดือนก็ทับได้
4 เดือนโอ้หนูก็ว่าหาเดือน
อืม
มันออกลูก3
บัด
เดือน 4 เดือนออกแต่มัน
ถ้าเป็นตัวที่เฮาขายออกอย่างที่เขาขายเป็นขายเนื้อขายแม่พันธุ์ขายหยังนี่
เออ โลละ 150
โลละ150ตัวหนึ่งมันได้ประมาณจักโลอะ
อันเขาเอา 25ขึ้นไป
20กว่าโล
25 ตัวขึ้นไป
25โล
เออ
จ้าโอ้ตัวละ 150 25โล
โอ้ตัวนั้นมัน บ่หลุดถึง25เนาะตัวนั้นเนาะ
โอ้
เออ
แต่ว่า
พอหลุดแล้วตัวใหญ่
25 โล
ตัวใหญ่น่ะบ่หลุด25
เออปัดนี้อันถ้าเฮาขายแม่พันธุ์เฮาก็ได้ดีแน่
25โลมันใช้เวลาจักเดือนปะนะ
ก็3 เดือน4 เดือน
3 เดือน 4 เดือนนี่ก็ได้แล้วก็ตั้มนี่เลยเต็มที่แล้วนี่แม่นบ่
ก็ซี่ซ้ำนี่แล้ว อืมเออ
คือขายได้แล้วออกจำหน่ายได้แล้ว
ขายได้ขายได้ซ้ำนี่ก็จำหน่ายได้แล้ว
โอ้แสดงว่าเลี้ยงแพะ4 เดือนก็เหมือนเราปลูกมันแก้วตัว3 เดือน4 เดือนใช่ไหม
เออก็ซ้ำนั่นล่ะ ก็คือกัน
โอ้ก็คือขายได้เลยถ้าเราอยากขายถ้าเราไม่อยากขายเราก็เลี้ยงให้มันแผ่ออกอีก
อืม เออ เลี้ยง เออเลี้ยงให้มันแพร่ให้เป็นออกทุนหนึ่งจะเป็น10โตจังเสีย
ออก เออเออโอ
ออก้ 10โต
เอ้าบัดนี้มัน
10 กว่าตัว20ตัวแล้วแต่
เวลามันท้องมันจักเดือนปะนางมันออก
ออกปีละสองเทียสามเทียพุ่นปีละสองเทียมันแช่4 เดือน5 เดือนหนึ่ง
มันท้อง4 ถึง 5 เดือนออก
เออบัดนี้
โอ
เอ้อท้องแรกมันสิตัวเดียวท้องสองมามันสิสองสิสาม
เออไม่ได้เฟดว่าสันเถอะ
เออสามสอง้สามสอง
โอ โอ้สามก็มีเหรอป้า
สองตัว มี
แฝดสามนะ
คอกเนี่ยเออ
โอ้โห
คอกนี่ คอกนี่แฝดสามกับมีแม่มันแม่พันธุ์มัน แต่ว่าเฮาต้องเอานมอันนั้นเสริม
ว้าว เสือ
นมจืดนมจืด
อ๋อมันกินนมนำเออเออเออ
เออกินนม แบบว่าเฮาเอานมใส่ขวดให้มันดูดตะหน่อยมันก็ดูด
จ้าอืม
เหล็กมื้อนี้คือสิแม่นเหล็กไอ้
อันนี้ป้าเอามาจากตัวก่อนนี่สองตัวแค่นี้เตะ
เหล็กมาบนเด้อ
เออเดี๋ยววันที่ 22ก็สิเอาแม่ม่านมาให้
แม่มั่นแม่มั่นนั่นก็
มันท้องได้ 3 เดือน
5,000คือกัน
9,000
9,000
9,000อันที่ว่า
อันที่อันคลอดแล้วนั่นอันที่อันที่คลอดเดือนนี้เนี่ยตัวละหมื่น
ตัวที่ป้าฝากเขาไว้นั่นนะ
ออกพร้อมออกลูกนะเออ
เขาเรียกว่ามีท้องด้วยมีท้อง
ท้องอืม
10,000
อืม
อืม
เขาเสียมาตรงทั้งแม่ทั้งลูกมันออกแล้วเพราะว่ามันเอาใส่รถบ่ได้
10,000 จะฝากเขาคลอดก่อน
นี่แหละมันเลี้ยงเนี่ยนี่มันบ่ได้หาหญ้ายาก
แล้วจะเอาอ๋อ
บ่ได้หายากยากผักเกษตรบ้านเฮาก็บ่อึด
มันหนึ่ง เออแม่นอยู่แล้วก็หนึ่ง เฮาบ่ได้ไป
บ่ได้ไปน้ำเลี้ยงมัน
นำเลี้ยงเบิดมื้อ
ว่าได้ไปหยังปันใดเดียวเนาะตัดมาให้มันกินแต่
เออ เออเฮาก็ไปเฮ็ดเวียก
เพราะว่าเลี้ยงไม่เลี้ยงแพะต่อไปนี่แพะเลี้ยงเฮาได้บัดนี้
แม่น
เขาก็วางสันแหละป่าแต่ว่า
<laughs> มีเงินเด้
แม่น
เฮาก็ต้องมีอันนี้หลายถ้าคนเลี้ยงหลายก็ต้องมีอันนี้หลาย
มันนี่อนาคตข้างหน้าก็
บ่ตามจริงซุ่มที่เขาบ่ได้หาแบบนี้เขาใส่หัวอาหารโดยตรงเลยก็มี
อืม
เออ
ที่ว่า
ไอ
ช่วยมันเติมมันไป
เออเสริมเสริม
ช่วยมันอันนี้เป็นเสริมมันได้เนี่ย
อันเวลานั่นเฮาก็สิเสริมเดี๋ยวไผมันนั่นจักหน่อยก่อนเดี๋ยวปานางสิซื้อหัวอาหารมาให้มันสิไปถามบ้านเหลื่อมอยู่ว่ามันมีหัวอาหารซั่นว่ามันปอกบักใหญ่เลย
จ้า อืม อืม เออ กินเปลือก
เออ
มันกินเปลือกมันลอกมันลอก
แขวมันแหลมแหลมอ่ะ
มันลอกกิน
มันกัดจังซี่
โอ้เป็นตะเบิงเนาะคันเฮาบ่มีเวียก
เอากับปะนางบ่มีเวียกปะนางก็แต่ว่าก็บ่แม่นดอกบ่มีเวียกเออ
<laughs> บ่มีเวียกก็นั่งเบิงมัน นั่งเบิงมันเพิ่นนะแต่
เรียกบ่ แต่ว่า
เวียก
เด้อ
เฮ็ด
บ่อึด
บ่เฮ็ดซื่อ
เออ
เนี่ยคือปะเนี่ยเสือเราเลี้ยงไก่เรา
ๆคือข่อยเราเวียกมีซุมื้อ
เออ
ก็นั่งเบิงแต่ไก่ได้มากกระท่อม
อืมอ่านเพิ่นบ่มันแกะเบิ่ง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 มันแทะเบิ่งเบียงน่ะน้อยๆน่ะแกะกินดีดี
เนี่ยแล้วเราเลี้ยงกันจีเราก็สินั่งเบิงเบิงเบิง <laughs> โอ
แคะจ้น
แค่เปลือกกระถิน
อันที่ไปเบิ่งหมองฟาร์มเขาน่ะ เขาเอาตั้งแต่ดุนซ้ำนี่มาให้มัน
โอ
มัน้แคะแคะแล้วบัดนี้ เขาเผาถ่านพร้อมเผาถ่านอันคือมึงน่ะน้อยๆ
จ้า จ้า
เออ
เออเผาถ่านไอ้ถังอ่ะ
เออเออ
เออ
เขาได้ขายทั้งถ่านพร้อมได้ขายทั้งขี้พร้อม
จ้า โอ้เขาเอาลำใหญ่มาเลยมัน
เขาเอาลำไยไปว่าลำไยหยังวะตีเพราะว่ามันหลายตัวมันแทะแทะ
ลำ อืม
จะว่าหลอนแกกแสกหลอน้
โอ ลำไยมันกระแทะกินเดี๋ยวปะ
เอ้าแทะกินจนหมด
เบิดเอาคือกันนะที
มันหลายตัวดิเป็นเก่าเป็น50
จ้า
60เป็น70 80
แล้วมันก็คือมา
โอ
เป็นร้อย
กินผักเกษตรอะเนาะแปลกคือกันเด้เนาะ
้เบิ่งมันอ่อนมันหลอนแปลก
อืมไอ้หมองอื่นเขาน่ะหมองอื่นเขาขายให้นะอัน
แปลก
ปะนั่ง
นี้ว่าขายบอกวุฒิซื้อตัวละหมื่นน่ะที่จริงละ15,000นะ
เออ เออ
แม่มันน่ะ
ปะนางลงทุนเท่าไหร่นี่ปะนางลงทุนขั้นแรกเท่าไหร่นี่ซ้ำนี่แทบจะว่าได้ลงมั้งเนี่ย
ขายก็ดี
เอากะ
ไม่ยุค่าอัน
เอากะมายุค่าไม่มายุค่าเป็นน้ำมิเต
เก่า เออ
กะเจ็ดต้นกะ350อันนั้นมันน้อยๆกะ
เออ เออ
500บัดนี้กะ มาหมุน
ของพี่ของไม่ใช่เสิร์นี่คุ้มกว่าของเขา700ได้นี่พี่เสิร์
โอ้ย คุ้มกว่าเลยเนาะ
เอ้ยเบิ่งเนี่ยเอ้
ให้เรา
ยเขาทายอยู่
ย่ำมาคุ้มไปแล้ว
เออ
อ่านี่700บัดนี้กะมาสังกะสีมากระเบื้องเก่าบ่ได้ลงทุนกับห้องเขา
เออ
แม่นอยู่
เก่านะ
เออ
มันก็พอมีอยู่เนาะ
เออกับพ่อมีกะ
เออ
วัตถุของเก่า
เออวัตถุของเก่า
เออ อันลวดอันนี้เด้ป้าตะไคร้
อัตตะไคร้
ตะไคร้เดี๋ยวไป
กันเนี่ย
ปะนางซื้อมาสองม้วนสองม้วนกว่า
ซื้ออยู่
เอามาตัดเฮ็ดแต่เนี่ยป้า
พันเราซื้อมา1,600เนาะ
สองม้วน
แม่นบ่
สองม้วนม้วนละ1,200กว่า
แต่
ยวน
ม้วน
อินซี่น่ะถือกว่า
เออ
อินซี่น่ะ
2,000 2,400 2,500เนาะ
เออแล้วกันมันจะมีปะนางไปซื้อมามันนั้น3 เม็ดนี่อันที่เม็ด50นี่มันบ่พอ
เม็ด50
จ้า
เม็ดนี่เม็ด50นี่อันนั้นเม็ด 80
บ่พอบ่ เม็ด 50เจ้าอยู่ไสได้จักกัน
นี่เองเนี่ยมีอันเดียวนี่ซื้อมา3 เม็ดนี่
ไม่ป้าแล้วเล็กเล็กอันนี้นี่อันของเก่าเอาของเก่าใส่
ของมั่งหมดแล้ว
แต่ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็แสดงว่าเฮาต้องลงทุนซื้อเหล็กอันนี้ดิ
เออซื้อเล็กตัวนี้ดิ
กันบ่อยากซื้อหนึ่ง
ก็คือไม่
บ่แม่น ก็ตาข่ายหมู่เขาอ้อมหัวน่ะตาข่ายหมู่นั่นเฮาเฮ็ดเอาเป็นสองชั้นก็ได้ ซื้
แมนอยู่แต่หมายถึง
อเม็ดหนึงนะ
เนี่ยหมายถึงอันนี้มัน
ปะนางเข้าใจบ่
เออ
เนี่ยหมายถึงตาตั้งมัน
บ่ต้องเฮ็ดที่แต่เฮาลงทุนเฮ็ดน่ะอันนี้ปะนางเราก็ใส่ว่าเพื่อง่ายง่ายเด้เนี่ย
เอาเต มันเป็นแบบไหนบ่รู้
อันนี้เพื่อว่ามันหลายแล้วก็สิขยาย
ยามก็ง่าย เออขยายยังไงเราเอาออกเป็น
ถ้ามัน
โอ้มัน
แผ่น
หลายเป็นขยาย
จะนี่มันอยู่ได้หลายตัวอยู่เด้ซ้ำ
ๆ
หลายตัวซ้ำนี่ก็50ตัวก็อยู่ได้
นี่ก็ได้ แต่ว่ามันติคุ้มฝนไหมล่ะป้า
สิคุ้มสิ
อันนี้ไฟย่ำขึ้นเปิดให้มันเบิดขึ้นเด้อป้า
มีหลายตัวมัน ยังบ่อยู่กับมัน
เออไฟอันไฟแสงแสง
แสงโซลาร์เซลล์พุ่นแล้วโซลาร์เซลล์หน่อยหลอดไฟหน่อยแล้ว
อันนั้น โซลาร์เซลล์
เปิดเบิดขึ้นเลยติ
เออมันยังมาแรงมามันก็หุงเองซะมืดแล้ว
โอ้โหขี่มันป๊อดขี่มันออกไรมันเป็นก้อนน้อยคือแต่มันออกไอ้
ออก
ออกเป็นแถว
มันออกเป็นกลุ่ม
เออเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มได้เด้
นี่มีไอ้เตือนเบิ่งหอดหูขี่มัน
บ่แม่นมันออกทีละก้อนเด้บัดนี้
ออกเป็นออกมาเป็นแต่ละเป็นกำกำหมด
กันเริ่มต้นเริ่มต้น
มันมันขี่มาต่อกันคือเป็นก้อนแบบนี้คือ
อันนี้อีก2 เดือนมันก็ทับแล้วเนี่ย
ป้าด
เพราะว่ามันได้2 เดือน
อีกเลี้ยงต่ออีก2 เดือนก็ทับแล้ว
เออสองเดือนก็ทับ
ก็จะได้ลูกอีกแล้ว เอาแต่ที่ ป้าลงทุนทั้งเบิดนี่ลวดกับไม้ อันเอาเฉพาะที่ซื้อนี่ที่ลงทุนเท่าไหร่ป้าทั้งแพะด้วยนี่
ไอ้แพะกับ10,000
แพะสองตัวนี่
อันนี้ก็สิ
ประมาณ
เออ 10,000
บ่รวมอีกตัวหนึ่งไอ
8,000 นี่นะ
เอามาอีกตัวหนึ่งก็เป็น30,000
เออสองตัวที่เหลือน่ะนะ
เออเป็น 20,000แพะอีกยังอีกตัวหนึ่งก็เป็น20,000
ก็เป็นสี่
เออ ไอ้ทั้งของทั้งหยังพร้อมนี่ก็สิเป็น40,000ประมาณ40,000
40,000แพะสี่ตัว
แพะ
แม่นบ่ป้า
สาม
เอ้ามีลูกนำ
30,000ยังบ่ทันเอามาหมู่นั้นบ่ทันเอา
หนึ่ง
แต่
มาบ่
หนึ่ง
ถ้าเรามากับมีเด้
ทันได้ไล่ เออสิไล่ตะมูเอามาสิไล่สิมาวันที่ 22นี่มันเสียมาอีกตัวหนึ่ง
หมูเอามานี่ หมูเอามานี่
ท้อง
หมูเอามานี่หมื่น
อันนี้มาเดี๋ยว10,000เดี๋ยวมันเสียมาให้อีก9,000ตัวหนึ่ง
จ้า อ่า
สามตัวเนี่ยเป็นซ้ำว่า20,000ตัวเนาะ
ที่ จ้า
สามตัว
ตามตัว
มันเป็น 19,000
แล้วอุปกรณ์นำ
อุปกรณ์อันนั้นอันนี้ก็สิเป็นประมาณ
เท่าไรนี่ป้า
อันนี้อุปกรณ์วัตถุยางก็สิหมื่นกว่าบาทตัว เพราะว่าถ้าเฮาสังสีเฮาลงทุนเฮาหยังได้นี่
โอ้ เพราะว่าตั้งกะตีเก่าเฮานำแม่นบ่ล่ะ
เออสังกะสีเก่ากระเบื้องเก่า
กระเบื้องเก่าเล่า บ่ได้คิด ถ้าผู้เลี้ยงไม่เลยก็อาจจะเบิดกว่ามากกว่านั้นเนาะเอาเฉพาะอุปกรณ์เท่าไหร่นะของป้าเนี่ยเอาเฉพาะอุปกรณ์ไม่รวมแพะนะ
เอาไม่รวมแพะเหรอประมาณหมื่นน้อยๆ
จ้า หมื่นหน่อยๆโอ้แสดงว่า
เออ หมื่น
ถ้าคนบ่ท่านมีหนูว่าต้องประมาณจัก20,000หรือ30,000แน่นอนเลยเพราะว่ามันทั้งลวดทั้งเหล็กได้ออมจังซี่
เออ เออตัวอย่างนั่นล่ะ
ซื้อไม้มาอ้อมอ้อมคอกให้มัน
เออ ตัวนี้เหล็กก็ซื้อมาใหม่นี่เด้เหล็กตัวนี้ก็ซื้อมามันบ่พอนี่
จ้า
เหล็กตัวนี้ตัวละ 130 บาท
เออ เนี่ย
เออ
เนี่ย
ซื้อมาสองเส้น
จ้าเหล็กอันนี้เส้นละ130
เออเส้นละ ซื้อมาก็ซื้อมาสองเส้น
เขาก็กันเขาบ่อยาก
ซื้อมาสองเส้น
ลงทุนเหล็กเขาก็
นี่ก็เราก็ใส่เล็กเก่า
ไม่ต้องไม่สักก็ได้ไม่สักเขาหลายเขาพาเป็นซิ่วซิ่วซิ่วแล้วก็ต่อตอกระแนง
แล้วแต่คน
เออตอก
นะ
ถ้าพูดถึงคนที่เลี้ยงหรอว่า
ตอกระแนงเป็นระแนงไปเลยนะคิดว่าเนี่ย
วันนี้เฮาก็เริ่มแต่สองโตสามโตตามเงินเฮา
มันบ่อยากลงทุนตัวนั้นนะ
ไม่อยากลงทุนกับเฮ็ดว่าแต่มันอย่าให้มันออกได้
ระแนง เออระแนงเฮ็
อืม
อย่า
ด
อืม
ให้หมาเข้าได้
เออแย่หมาเขาได้แย่
อืม
เพราะว่าอยู่โรงเรียนน่ะ
ไม่ให้
มันออกลูกมาบ่เหลือหมากัดลูกมันหมด
หมากัดแล้ว
โอ้เสียแล้วโตนเนาะมันมาเขาได้ทุกมุมเลย
เออหมากัด เออหมากัดลูกมันจังซั่นเขาก็เอาไว้ได้ตัวหมา
โรงเรียนน่ะ
เขาเฮ็ดกันหมาให้ได้
กันหมาให้ได้
เออ
บ่ว่า มันก็บ่ออกมันก็บ่ดื้อบ่หยังดอก
อืม
แต่ว่าเขากันหมา
มาที่
ม้วนละเท่าไหร่มันม้วนละเบิ่ง
มันละ 400กว่า
เออม้วนละ430เมตรเด้
อันยวนอัน
<laughs> กระโดด
นั้นน่ะที่เขาลงอันนั้นอีหยังอ่ะ
ห้า 50เมตรเท่าไหร่นี่แหละ
ประมาณ10 เมตรไม่แต่แค่10 เมตร
ให้ทายแน่สุดหล่อ
อันนี้ 10 เมตรได้นี่ให้หน่อย
บ่เป็น บ่
โอ
แม่นอยู่อันแบบของเจ้านี่มันสิ 10 เมตรอยู่แต่ว่าม้วนมันสิ50 เมตรนี่ไม่ได้ปานนะ
้สุดหล่ออ้วนน่ะอ้วนน่ะ โอ้
เตี้ย
50เมตรประมาณ1,500 1,600 1,900 50 เมตร
โอ้มันกับพ่อซื้ออยู่แต่ว่าเขาต้อง ต่อเป็นสอง
เออต่อเป็นสองท่อนนั่นล่ะคิดว่าที่เอาไปนั่นล่ะ
อัน สองท่อน เพราะว่ามันนั่นเพราะว่ามันสั่นเขาอยากมันกระโดด
แล้วก็ เขาก็เรียกก็
เนี่ยมันกระโดดลงได้เนี่ยมันบ่ค่อยอยากลงนี่ปานใดได้นี่
ว่ามันโดดลงแหละ
โดดลงได้นี่
สิมันคืออยากโดดวะป่า
มันโดดได้เนาะ
มันออกกำลังมันเมื่อใดมันหาวมันกินอีหน่อยยังมาเศร้ายังมาแรงมันแล่นอ้อม
เอาแล้ว ถ้าเกิดเป็นตัวทองเอาเฮ็ดจังใดมันบ่ให้มันกระโดดมันสิบ่มึนกระโดดเลย
เอามันก็บ่กระโดดของมัน
มันก็
อ๋อมันรู้ตัวมันอยู่มันก็สิบ่กระโดด
มันดูอยู่
ดี
ท้อง
อืม
รู้ว่าเจ้าของท้องมันก็บ่กระโดดแล้วเนาะ
อืม
เบิ่งเพิ่นแทะกิน
ตัวนี้เขามันก็หลายปีเลยเนาะตัวนี้ก็ได้
มันแทะเปลือก
เออ4 เดือน
เงี้ยว่า
เออตัวใหญ่4 เดือน
ยังว่า4 เดือน
ตัวน้อย2 เดือน
4 เดือนเนี่ยมันเป็นบาวแล้วนะคือว่า
เป็นบาว
เนี่ยเนาะ
คันแม่นขายเนื้อคือขายได้แล้วนะ
4เดือนได้นี่แน่นอน
มันบ่ใหญ่
เตี้ย
เออ
ซ้ำงัวเด้พี่
4 เดือนได้นี่
นั่ง
โอ้
เขาขายเป็นกิโล
โอ้
กิโลละเท่าไหร่
กิโลละ150
โลละ50ตัวนั้น
ถ้า2 กิโลกับสามถ้า20
ตีตัวละ 3,000
โลกับ2-3,000แล้วนาย
เออ20โลก็ 3,000นี่ตัวนึงอ่ะ
เออแต่ทีนี้ตัวละตัวมันไม่เกิน 25
ถ้าเอาจากร้อยยี่เขาเอาจาก25 โลถึง 30 โล
เออ เอา25 โลจ้ะ
ตัวนี้มันคิดว่าตัวผูงว่าสิจักตัวใดแล้ว
เอาข่อยบ่ว่าข่อยว่ากันอยู่ว่างละลัก
25บ่
25นี่ละ 25ขึ้นนี่ละเดี๋ยวเบิ่ง
เนาะ เนาะ
อีกอย่างตัวละ4-5,000มันก็ขายง่ายกว่า
ตัวน้อยนี่ตัวน้อยนี่ประมาณ10
10 กว่า
10กว่า
นี่มัน2 เดือนหนึ่ง
มันสิซ้ำหมูบ่ป่ะหมูชุดหนึ่งที่ว่าหมูมันจักเดือนฮะที่เฮา
อุ้ย
ที่ป้า
3 เดือน 4 เดือนหมูตะวามันหนึ่งลงทุนหัวอาหารเนาะ
เออเออ
อันนี้เขาบ่ได้ซื้อหัวอาหารเท่าใด
อันนี้บ่ได้ อาหารบ่หลายเนาะ
ถุงหนึ่งปะนางเห็นเขาเอามาให้เสริมให้มันนั่นแหละเขาก็เอาใส่ไอ้ข้ามกะละมัง
มาเสริม จะให้มันแทะกิน
เอามาว่างไว้เนี่ยสิล่ะให้มันก็ไปกินของมัน
เออ เออ
หัวอาหาร
แต่ว่าส่วนมากมันก็กินผักเกษตรละหลาย
อืม
อืม
อันนี้ผักเกษตรน่ะ
นี่ผักเกษตรมันกินผักเกษตร
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ บาทแล้วเลี้ยงแล้วบ่อยากขายเลี้ยงแล้วบ่อยากกินเด้อันเลี้ยงอันใดก็
เออก็เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงตน
เลี้ยงอันใดก็เห็นหน้ามันจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มนู่นละตั้งจังสี่แล้วบ่อยาก
อืม
ของเฮาเอ็นแม่นี่น้องเบียร์สิหามาให้ติ
เอาแม่เอาให้
น้องเมฆคือว่าของ
เอ๊ะมันกินขนมด้วยเหรอป้าเห็นป้าเอาขนมมาวาง
บ่บานังเอามากิน
ตีว่ามันกินขนม เอ๊ะเอ๊ะจังน้อยเพิ่นดมดากกันจังน้อยเพิ่นก็อันทับเป็นแล้วตัว
มันก็เล่ม มันเลยคุ้มทับเขาหลุดตัวนี่
ตี
เออเขาบ่ให้ทับ
ก็ยังบ่รู้เรื่อง
ตีเขาจะมาหอดที่แรกคุณ
หนูยังน้อยอยู่นะ
มันต้องหาตัวแม่เพิ่มอีกสองตัวเนาะ
เออตัวแม่เขาเสียมาให้อีกเนี่ย
อ๋อบัดนี้ตัวผู้เฮาตัวเดียวพอแม่นบ่
เออ
ตัวแม่ต่อไปเป็นมีแต่ตัวแม่บัดนี้
มันเงินสะสมบ่นี่
อืม
ดอกออกมาเทียละเทียนึงก็ เท่าทุนแล้วดอกออกมา
ขายได้ทำใดเบิ่งก่อน
เออ
ใจว่ามักอยู่
พูนหนูกระโดดเต้
โอ้ยมันบ่ย่านแล้ว
นน่ะกระโดดขึ้นน่ะบ่ย่างขึ้นเด้ขึ้น
อืม คน
ขึ้น
เอา
ปาลิเกเด้บัดนี้เอาเต้นวงเบิ่งดู
บ่ยาก
บ่กิน อ่ะ
วะโอ้โห
บ่ย่านเลย
ป้านะก้อนเกลือเอามา
มันโดดลงแต่ว่ามันขึ้น
อะไรนะก้อนจากบาท
กิน
มันทำไมเนาะ
นี่ป้า
ได้ใหญ่
อืม
ก้อนละจากบาทนี่
50 บาท
อันนี้เขาซื้อที่ไหนป้า
หนูเกษตรงัวงาม
เกษตรงูงามหมายถึงที่ไหนนี่
แจ้งขาม
แกงขาม
อยู่บ้านเหลื่อมก็ได้บ้านเหลื่อมก็มี
โอ้เขาอันนี้เขาไว้งัวกินเหมือนกัน
อืม
เขาก็ไปซื้ออยู่แถวบัวใหญ่มีบ่ล่ะป้า
เนี่ย
น้ำรันจังได
ร้านบักเตี้ยเนี่ย ร้านที่เขาขายปัจจุบันเขาซื้อข้าวโพดร้านเขาซื้อในพันเพชรเนี่ยเนี่ย
ด้าน โอ้โอ้โอ้ร้านขายปุ๋ยขายพันธุ์
อืม ขายพันผักเดียว
เขาก็ขายก้อนเกลือคือกัน
อืม
โอ้
บ่ไปบ้านเขาบ่เนี่ย
เดี๋ยว
อืม
เอาเท่านี้แหละเขามาเก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเด้อว่าผู้ใดอยากเลี้ยงบ่ทันได้เริ่มต้นเทละสองโตสามโตเอา <laughs> มื้อนี้ขอบคุณป้านางหลายๆเด้อค่ะ บ่มีผู้ใดล่ะห้องมา ตัวผู้ห้องบ่ดัง ตัวน้อยห้องดัง